สวัสดีค่ะ มาพบกับกินอยู่แบบบ้านๆ Preeya chanel ค่ะพี่น้องมื้อนี้สิพามาเฮ็ดกับข้าวค่ะ เมนูมื้อนี้สิพามาเฮ็ดอาหารอีสานบ้านเฮาค่ะ ปลาร้าสับผัดนะคะ พี่น้องเฮ็ดแบบผัดแบบสุกนะคะ อันนี้ก็คือเครื่องผสมนะคะ ยายบ่ได้เฮ็ดให้เบิ่งนะคะ โดนเติบแล้วค่ะพี่น้องนะคะ อันนี้ก็คือหอมกระเทียมค่ะ ข่าแก่กึ่งอ่อนก็มีค่ะพี่น้อง ตะไคร้ค่ะ ใบมะกรูดค่ะ และอันนี้ใบมะกรูดหั่นฝอยไว้ใส่นะคะ เวลาที่เฮาผัดนะคะ พี่น้อง ส่วนอันนี้ค่ะ ปลาร้าปลากระดีอย่างดีนะคะ พี่น้อง ซื้อมาเด้อจ้ะ ซื้อมาแล้วก็อย่าว่าจะเอาไปมาสับนะคะ พี่น้อง ก่อนที่ยายสิสับเด้อค่ะ ยายสิล้างน้ำออกก่อนน้ำหนึ่งค่ะ พี่น้อง เพราะว่ามันเค็มนะคะ มันจะมีความเค็มเกินไป เดี๋ยวเราจะล้างน้ำออก แล้วก็จะมาสับนะคะ สับแล้วเรียบร้อย ค่อยสิพามาตำนะคะ พี่น้องนะคะ ช่วงที่ล้างน้ำปลาร้าไว้นี่ค่ะ พี่น้อง เดี๋ยวยายจะพามาคั่วนี่ค่ะ คั่วตะไคร้หอมแดงนะคะ แล้วก็ข่าค่ะ พี่น้อง คั่วให้หอมเลยค่ะ พี่น้องนะคะ ผู้ใดมีเครื่องปั่นนะคะ ก็ปั่นก็ได้ค่ะ แต่ว่ายายสิโขลกเอา เพราะว่าอารมณ์ปั่นกับโขลกมันกลิ่นมันบ่คือกันนะคะ พี่น้องนะคะ มาค่ะ เดี๋ยวเรามาคั่วหอมกระเทียมก่อนค่ะ นั่นค่ะ ก็นำตะไคร้ หอม กระเทียม ใบมะกรูดนะคะ แล้วก็ข่าค่ะ ลงไปคั่วนะคะ พี่น้อง ส่วนพริกยายจะเอาเป็นพริกป่นนะคะ คั่วให้หอมเลยค่ะพี่น้อง บางคนมีเวลานะคะ ก็แยกคั่วก็ได้ค่ะพี่น้อง คั่วข่ากับตะไคร้ก่อน แล้วค่อยคั่วหอมกับกระเทียมนะคะ แต่ยายบ่มีเวลาค่ะ ยายก็จะคั่วพร้อมกันไปเลยค่ะ นี่ค่ะ คั่วไฟกลางๆ ไปเรื่อยๆ ค่ะ ยิ่งคั่วโดนยิ่งหอมค่ะพี่น้องนะคะ ส่วนอันนี้ค่ะ ปลาร้าที่ยายล้างน้ำออกแล้วเรียบร้อยค่ะพี่น้องนะคะ ก็จะเหลือแต่ตอนปลาร้าเลยค่ะ ความเค็มความหยังก็จะออกนะคะ ไม่ต้องกลัวว่าจะไม่แซ่บค่ะ เดี๋ยวเราจะเอามาผัดอีกรอบนึงนะคะ แล้วก็จะปรุงรสนะคะ พี่น้อง โอ๊ย ขอโทษค่ะนะคะ ส่วนสำหรับผู้ใดกินเค็มได้นะคะ มักเค็มได้ก็บ่ต้องล้างนะคะพี่น้อง ความหอมความอีหยังเครื่องปรุงในปลาร้ามันก็อยู่ในหั้นนะคะ แต่อย่าว่ามันเค็มเกินไปบ่แซ่บนะคะ พี่น้อง เอาละค่ะ เอาละค่ะ เดี๋ยวยายคั่วไปจนแล้วแล้วเรียบร้อย เดี๋ยวจะพามาเบิ่งอีกรอบนึงค่ะ คั่วหอมกับกระเทียมตะไคร้แล้วนะคะ พี่น้อง ข่าอ่อนค่ะ แล้วเราจะมาทำการสับปลาร้ากันค่ะนะคะ ช่วงที่รอให้เครื่องเฮาหายฮ้อนนะคะ พี่น้อง ปลาร้านี่ผู้ใดมีเครื่องบดนะคะ เครื่องปั่นนะคะ ขี้คร้านสับก็เอาไปปั่นก็ได้เด้อจ้าพี่น้องนะคะ แต่ของเราทำไม่เยอะค่ะ แค่นี้ก็สับได้ค่ะพี่น้องนะคะ สับให้ก้างมันละเอียดค่ะพี่น้อง แซ่บเป็นปลาร้าปลากระดีทั้งนั้นนะคะ นี่ค่ะ ยายเฮ็ดบ่หลายดอกค่ะพี่น้อง เฮ็ดแต่พอกินก่อนค่ะ ค่อยเฮ็ดไปเรื่อยๆ นะคะ เพราะว่าเฮามีปลาร้าอยู่ค่ะ เอาละค่ะ หลังจากสับละเอียดแล้วค่ะพี่น้อง พักไว้รอค่ะพี่น้อง เดี๋ยวสิพามาตำนะคะ เครื่องที่เฮาคั่วเมื่อกี้ค่ะ ใส่ลงไปเลยค่ะ หลังจากนั้นค่ะ มาออกกำลังกายแขนกันค่ะ พี่น้องกล้ามแขนกันค่ะ โขลกนะคะ ที่เฮาผัดไว้นะคะ พี่น้องให้ละเอียดเลยค่ะ นี่ค่ะ ลำบากแน่ แต่ว่าความแซ่บสิบ่คือกันกับตอนเฮาปั่นนะคะ ถ้าเฮาปั่นมันสิบ่หอมปานใดค่ะ พี่น้องนะคะ เราก็โขลกไปเรื่อยๆค่ะ ทำแค่พอกินเด้อค่ะ พี่น้อง บ่ได้ทำหลายนะคะ มื้อนี้ก็สิลองเฮ็ดสูตรผัดนะคะ พี่น้อง ซุเทื่ออยากเฮ็ดโดนเติบละค่ะ เป็นสูตรดิบๆเลยค่ะ พี่น้องนะคะ ก็เลยอยากเปลี่ยนมาเป็นลองแบบนี้เบิ่ง คือสิเก็บได้โดนนะคะ ดิบก็กินได้อยู่ดอกค่ะ พี่น้อง แต่ว่าก็อยากรักษาสุขภาพ <laughs> แน่นิดนึงค่ะ บักข่าเฮ็ดสูตรผัดละแซ่บ สิได้เฮ็ดขายนะคะ พี่น้องลองเบิ่งนะคะ ของเยาสิบ่ได้ใส่แค่นี้นะคะ พี่น้องยังจะมีน้ำมะขามเปียกอีกเด้อค่ะ แล้วก็พริกป่นอีกนะคะ เอาละค่ะ เดี๋ยวเยาเอาปลาร้าใส่เลยค่ะ ใส่ลงไปค่ะ แล้วก็ตำด้วยพริกป่นจ้ะ แล้วแต่เฮามักเลยค่ะ มักเผ็ดหลายก็ใส่ลงไปได้หลายค่ะ หลังจากนั้นค่ะ ตำให้เข้ากัน ตำให้เนียนเลยค่ะ พี่น้อง หอม หอมหวนๆ นี่ค่ะ เดี๋ยวขอใส่พริกจักหน่อยหนึ่งก่อนค่ะพี่น้อง เอาละค่ะพี่น้อง หลังจากนั้นจะใส่น้ำปลาจักหน่อยหนึ่งค่ะ นะคะ แล้วก็น้ำตาลทรายนิดนึงเด้อค่ะพี่น้อง ผู้ใดมักก็ใส่ บ่มักก็บ่ต้องใส่ค่ะ ชูรส <laughs> ใส่หลายแซ่บหลาย แล้วก็ตามด้วยน้ำมะขามเปียก บางคนเพิ่นก็จะใส่เป็นชิ้นเป็นตอนเลยเด้อค่ะ แต่ว่าอย่าใส่เป็นน้ำมันเด้อค่ะ ให้มันเปรี้ยวจักนิดนึง เอาละค่ะ ทีนี้เดี๋ยวเราชิมรสมันก่อน แซ่บพี่น้อง บ่เค็มหลาย โอเคเลยค่ะ เดี๋ยวจะใส่น้ำมะขามเปียกอีกหน่อยนึง เดี๋ยวสิบ่ปรุงในกระทะเลยพี่น้อง กระทะจะเอาไว้ผัดอย่างเดียวนะคะ โอเคค่ะ ที่จริงส่ำนี้ก็แซ่บแล้วล่ะค่ะพี่น้องนะคะ แต่ว่าสิเฮ็ดสูตรผัดให้เบิ่งซื่อๆค่ะ นี่ค่ะพี่น้อง ปลาร้าสับนะคะ เดี๋ยวทีนี้เดี๋ยวเราเอาไปผัดกันจ้า จากนั้นใส่น้ำมันลงไปค่ะนะคะ มากหน่อยก็ให้กะเบิ่งปริมาณของเฮาค่ะพี่น้องว่าปลาร้าเฮามากหน่อยปานใดนะคะ หลังจากนั้นค่ะ เอาปลาร้าลงไปผัด หอมแซ่บพี่น้อง ใส่ใบมะกรูดลงไปค่ะ เดี๋ยวใส่เยอะเลยค่ะ ปลาแซ่บตัวละพี่น้อง เป็นตากินเติบอยู่ค่ะ ปลาร้าสับนะคะ แบบผัดค่ะ โอเคแล้วค่ะพี่น้อง ทีนี้ปิดไฟ เดี๋ยวยายจะตักเสิร์ฟใส่จานให้ดูค่ะ แล้วล่ะค่ะพี่น้อง ปลาร้าบองแบบสุกนะคะ พี่น้อง แบบผัดค่ะ พี่น้อง เป็นครั้งแรกที่เย้าเฮ็ดแบบผัดค่ะ พี่น้องนะคะ อร่อยเหมือนกันค่ะ อร่อยแบบคือกับแบบดิบเลยค่ะ พี่น้องนะคะ รสชาติบ่ต่างกันเลยค่ะนะคะ แต่ว่าแบบสุกนี่เฮาสิกินแล้วสบายใจมากกว่าค่ะ พี่น้องนะคะ สำหรับผู้ใดที่บ่ชอบปลาร้าดิบนะคะ ลองเฮ็ดกินเบิ่งค่ะ สูตรของเย้าใส่ได้เลยค่ะ พี่น้อง ใส่มะขามเปียกลงไปตัดความเค็มนะคะ แต่ที่สำคัญปลาร้าของเย้าค่ะ เย้าสิเอาไปล้างน้ำก่อนเด้อพี่น้อง เพราะว่ามันเค็มนะคะ ล้างน้ำก่อนจักหน่อยหนึ่งค่ะ พึ่งไว้ให้สะเด็ดน้ำนะคะ เวลาเราสับหรือเราปรุงหรือเราตำในครกนี่ เฮาก็ใส่น้ำปลาร้า เอ้ย น้ำปลานะคะ แล้วก็ชูรส น้ำตาลนิดนึงค่ะ แล้วก็น้ำมะขามเปียกนะคะ ทำให้ปลาร้าสับหรือแจ่วบองเรานี่ค่ะ พี่น้อง มีรสชาติเข้มข้นนะคะ แล้วก็กลมกล่อมนะคะ บ่เค็มเกินไป แล้วก็บ่เปรี้ยวเกินไป บ่หวานเลี่ยนนะคะ เพราะว่าปลาร้านี่หวานเลี่ยนบ่ได้ค่ะ พี่น้องนะคะ กำลังนัว กำลังแซ่บแล้วค่ะ พี่น้องนะคะ แล้วเย้าเอามาผัดค่ะ พี่น้อง ตอนแรกเย้าคิดว่าจะเป็นน้ำโจงเลยค่ะ พี่น้อง เย้าบ่เคยผัดจักเทื่อค่ะ ปรากฏว่านี่ค่ะ พี่น้องเห็นเลยค่ะ แขนโจโก้เลยค่ะ ผัดจนฮ้อนเด้พี่น้อง ผัดจนฮ้อนจนสุกเลยค่ะ บ่แม่นว่าเอาไปคนๆเอาขึ้นนะคะ ผัดกับน้ำมันค่ะ พี่น้องนะคะ แซ่บ สูตรนี้ลองเฮ็ดกินเบิ่งเด้อค่ะ พี่น้อง เดี๋ยวเย้าสิปรับปรุงสูตรไปเรื่อยๆ ถ้าเฮ็ดได้หลายๆนะคะ บางเทื่อก็สิผลิตนะคะ พี่น้อง อยากเฮ็ดปลาร้าขาย นี่ค่ะ แซ่บอีหลีค่ะ พี่น้องนะคะ ใบมะกรูดนะคะ เย้าจะใส่สองแบบ ทั้งแบบฉีกเป็นใบคั่วไปแล้วก็เอามาตำนำเด้อค่ะ พี่น้อง แล้วก็เอาใส่แบบซอยแบบหยาบๆแบบนี้นำนะคะ พี่น้องนะคะ ขอบคุณหลายๆค่ะ พี่น้องทุกผู้ทุกคนที่เข้ามารับชมค่ะ มากดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ ขอบคุณกำลังใจดีๆเด้อจ้ะพี่น้อง มาค่ะ พายกระติกเขาใหญ่มาค่ะ พี่น้อง มากินปลาร้าบองนะคะ หรือปลาร้าสับสูตรสุกแล้วค่ะพี่น้อง มากินด้วยกันแซ่บๆ จ้า